ภาวะไขมันพอกตับ เสี่ยงเป็นโรคร้ายทำลายสุขภาพ มากันนะคะ แพทย์หญิงกัลยาณีพรโกเมศกุล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบทางเดินอาหารและตับ โรงพยาบาลยันฮีค่ะ ไขมันพอกตับนะคะ เป็นภาวะที่มีไขมันสะสมในเนื้อตับมากจนเกินไปค่ะ โดยปกตินะคะ เรามีไขมันในเนื้อตับอยู่ประมาณ 5% แต่ถ้าปริมาณไขมันเยอะจนเกินไป จะทำให้เกิดผลร้ายตามมา ไม่ว่าจะเป็นภาวะตับอักเสบ ตับแข็ง และที่เลวร้ายที่สุดก็คือมะเร็งตับนั่นเองค่ะ เบื้องต้นมาช่วงแรกอาจจะสัญญาณอาการไม่ชัดเจนนะคะ แต่อาจจะมีอาการนำให้เป็นสัญญาณบอกได้ เช่น อาการอ่อนเพลีย ทานอาหารได้น้อยลง คลื่นไส้อาเจียน แม้กระทั่งอาจจะมีภาวะตาเหลืองตัวเหลืองจากการที่ตับอักเสบรุนแรงได้นะคะ สาเหตุแรกก็คือการที่เราดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งแอลกอฮอล์จะเป็นตัวนำไขมันสะสมในเนื้อตับได้ง่าย ส่วนสาเหตุที่ 2 เป็นปัจจัยเสี่ยงจากโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน รวมถึงภาวะโรคอ้วน และที่สำคัญคือการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีจะส่งเสริมทำให้มีภาวะไขมันพอกตับได้ง่ายกว่าคนทั่วไปค่ะ อันดับแรกใช้วิธีการตรวจเลือดวินิจฉัยนะคะ ข้อ 2 ใช้วิธีการตรวจอัลตราซาวด์ในช่องท้องนะคะ เพื่อวัดปริมาณไขมันในเนื้อตับและผังผืดในเนื้อตับเองค่ะ หมั่นตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ห่างไกลจากอาหารที่ไขมันสูง น้ำตาลสูง หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ รวมถึงสารเคมียาต่างๆ ที่ทำร้ายตับได้ค่ะ สำหรับท่านผู้ที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับไขมันพอกตับนะคะ สามารถเข้ามารับบริการและคำปรึกษาจากหมอกัน และศูนย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับนะคะ ซึ่งเราจะมีคำแนะนำและการตรวจโปรแกรมต่างๆ การตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ การตรวจคัดกรองมะเร็งตับ แม้แต่การตรวจสุขภาพเพื่อห่างไกลและปลอดภัยจากภาวะไขมันพอกตับค่ะ